เอาอย่าขึ้นกินข้าว ผัดวุ้นเส้นนี่นะร้อยขาดวันนี้วูดไปเลย
ไอ้ น่าอร่อยนะ
น่าอร่อยแล
ซื้อยอดอันนี้
หยดผักหว่านกลางบานนะ
โอ้
ผัดวุ้นเส้นใส่หมู หนังไงดีจ้ะ
เออได้ไงดี ไอ้สิบหกนี่
อย่าไปล้อมหรออันหัวแอกยวน หัวฟอกยวน
โอ้ล้มกันเหรอ
ล้มไหมล้มบ้านหวิดอันล้มร้านก๋วยเตี๋ยวอัน ร้อยไหมเค็มไหมอ่ะ เค็มเกินมะ ได้เดี๋ยวเออ ดูกันนะร้อยไม่ร้อยนะ ทำมั่วๆไปนี่ร้อยไม่ร้อยก็ต้องกิน ใบผักหว่าน กับใบตำลึง กินกันไปตาเนี้ยผลไม้ก็มีเนาะ ผมไม่เที่ยวกับหนังโรงหนังชีกผ้าแม่ มาตุ้งแรกมาแต่แล้ว สุดยอดความดื้อ ชีกตาให้หนุ่งชอบปุ้ย ให้ชอบปุ้ยหนุ่งเอาทีหลังไม่ต้องชีกอยู่ นี่มุมรกๆของเด็กดื้อ บ้านโบราณ ในครัว ไอ้เลย
กูละโจ๊ก
ฮะ
โจ๊ก
ไอ้เลยนะ
โจ๊กเขียวใส่ข้าว
ไม่รู้จักไอ้เลยเหรอ ไม่มีข้าวบ้านไม่เคยทำนา บ้านต้นทำนาเออ แต่บ้านเราไม่ทำนา
ไอ้ข้าวใส่แก้วกลางคุณบอกอะไรใช่ลูกลูกมันถูกนะ
ไปเก็บในเหี่ยวข้าวในนาเรา ในนา อันยาตีนกาไม่ใช่นานั่นยาตีนกา ลงเหรอราม่าเหรอ ราม่าเก่ง ไปไหนล่ะ
ไว้ไว้ไว้เอาข้าว
ข้าวเลย แล้ว
ไปแค่เอาไว้
ข้าวก็ไม่ได้ปลูกข้าวไปเก็บที่ไหนเล่า อีไปเก็บข้าวแข็งแรงจานนะ เดินในรถก่อนตา ดื้อใช่รู้ฝังวันไหน ไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เดินก็ไม่รอดอย่างนี้ไปเก็บข้าว คอยก็เก็บข้าววันเที่ยงอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ หันพาทุ่งอย่าเล่นก็ตากไว้ อย่าเล่นพาของเด็กที่เราอัน เอี่ยวโต๊กไปเก็บข้าวนักบ้านไม่มีนา หนักแล้วไปเก็บข้าวในนา ไปแล้ว บ้านไม่มีนา
กูแกมา
โต๊กแตดไม่มีโต๊กไม่มีมีแต่แตด
ทุกนั้น
ไม่มี จมพูไปโรงเรียนจมพูมาเล่นไหม แม่นมมาก็ตามแมวก็ตาม ความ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 
กูมันกูไม่เล่นหลายให้นี่อยู่เรื่องนั้น
แล้วอีเมียนั่นอร่อยตาย อือหืออีล้อมแมว โต๊ะก็เขาเอามาแล้ว ข้าวก็เขาใส่แข้งแล้ว แรงไม่ฟังไปละ
ไปวัดนะไม่รู้คนเดียว แต่มึงอยากไปอย่า
อย่านั่งข้างน้นไม่ได้
เออไปโอ้กันหลังมันไม่หลัง
รถเหยียบไม่ได้รถเหยียบ
อ่าไปมึงไปเอาปูนมาอะไรไว้
เขาใส่รถมาเลยทูนใจเหรอ
แล้วอยู่บ้านเนี่ย รักน้ำ
เออ
เกี่ยวหมาบ้า
เนี่ยนี่รองเท้าตัวเองโยนถุมมาตรงนี้นี่เออนั่น รองเท้าก็ไม่ใช่โยนถุมมัด ไปอยู่บ้านไป ไปไหนแล้ว ใส่เกลือมั้งนะ
ไอ้นี่รักไอ้เรียกว่า
เอออย่าไปมัน มาแล้วเดี๋ยวก็ไปอีก มาตากแดดเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทำไปดีก่อนนะ ก๋วยเตี๋ยวอัน
ได้กินแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเขาเลี้ยงกัน ขอบคุณค่ามังตาเขาเลี้ยงนั้น กินอย่างเดียวนี่ ร้อยไหมอ่ะ ร้อยไหม
ห่างรู้ไหม
อายรู้ไหม เสียอารมณ์นะวันนี้แต่ว่ากินก่อน
ท่านก็ดีใจเยอะ
กินก๋วยเตี๋ยวร้านปาวิทเลยวันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวฟรีเลยนะวันนี้ เอ้ยอร่อยขอ ขออีกดิ โอ้ยกลางอัน
นี่ก็อีกเดียวนี่สิอย่างแค่รู้จักกันนั้นมันเดียวกันนั้น
แล้วนะ อะไร
ไม่ข้ามบ้านนี่นะเด็กๆนะ
เด็กอยู่มัธยมแล้วเลิกสี่โมงเย็นไม่ใช่เลิกตอนนี้ไม่ใช่เด็กอนุบาล
น้องมาข้างกลางนี่ สามคน
อยู่ในรถแต่แรกไม่โรน ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินไม่พักเดิน
อ่า
ไม่พักเดิน
ไม่พักเลยไม่พักเลยก็ก็ตอน นะ
อันกินอะไรในป้ากัน
มาแต่มาผมไม่กินหรอก
กินมากเดี๋ยวกลางอันกินให้ดีเดี๋ยวเขาดาวว่าปลื้อปล่อยยากลางมากตาย <laughs>
ไปเข้าบ้านเลย
เด็กไม่เลิกที เด็กมาถึงบ้านตีสี่ขึงนู่มารถตู้เด็กอยู่มัธยมแล้วไม่ใช่อยู่ประถม เด็กโตกันหมดแล้วจ้ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
เราไปเราไปรับงานมามา ไปสายหา
อะไร
มาคุณไปรับ
ไปรับใครอ่ะ
นักเรียนโรงเรียนอ่ะ
แล้วลูกใครอ่ะลูกฉันไปรถตู้
ไป
ลูกเธอไปรถอะไรอ่ะ
ไป
นอนตาลมพัดเย็นดีนี่ใต้ต้นไม้ ให้อยู่ในรถเลยลมพัดเย็นสบายได้ไม่ต้องเดินนอกนอน